เป็นอะไร เป็นยังไงรัฐมนตรีที่มาจากภาคเอกชนเป็นยังไง เป็นยังไงรัฐมนตรีพาณิชย์ที่มาจากภาคเอกชนเป็นยังไง เปิดตลาดการค้าให้อเมริกา เข้ามาได้เปรียบเกษตรกรไทยเป็นยังไง นำเข้าข้าวโพดเพื่อตอบสนองต่อการขาดแคลนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของเจ้าสัวรายใหญ่เป็นยังไง เฮ้ย เป็นยังไง ไหนเอาไม้ไปใส่ใต้คางสุปจีสิ เป็นยังไง ไหนบอกว่าเป็นรัฐมนตรีที่ดีไม่ใช่เหรอ แต่ขณะเดียวกันจึงกลายเป็นรัฐมนตรี ที่ทำให้ประชาชนประชาชีทำให้ชาวเกษตรกร เสียโอกาสเสียเปรียบ แล้วกลายเป็นการเปิดโอกาสให้เจ้าสัว ได้ประโยชน์จากการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ อย่างมหาศาลอย่างนี้เล่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นล่ะ เฮ้ยไหนบอกว่าฉลาดไงที่ smart แล้วก็ฉลาดไง เอาเฮ้ย ทำไมจึงกลายเป็นรัฐมนตรีที่เอื้อประโยชน์ให้กับภาคเอกชนแบบนี้เล่า